สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายสีจิ้นผิง ในโอกาสได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนคนใหม่ เมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2556 ว่า ในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจมา เพื่อท่านประสบความสำเร็จและความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชน และความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมืออันใกล้ชิด ระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสอง จะกระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นต่อไปภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย ภูมิพล อดุลยเดช ปร.